บนเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ สู่เส้นชัยแห่งชีวิตครู งานเกษียณอายุราชการ ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนปากเกร็ด ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ รองผู้อำนวยการพัญญภาอินทรปัญญา รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ กลุ่มการบริหารวิชาการ ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวมอายุราชการจนถึงปัจจุบัน ยี่สิบเก้า ปี ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรี เศรษฐศาสตร์บัณฑิต สาขาเศรษฐศาสตร์การคลัง มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการรับราชการ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนกวางโจนศึกษา อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนราชดำริ กรุงเทพมหานคร สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนผักไห่สุทธาประมุข อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า จังหวัดนนทบุรี ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ จังหวัดนนทบุรี สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เหรียญจักรพรรดิมาลา คติพจน์ในการทำงาน มุ่งมั่นซื่อสัตย์ มีคุณธรรม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อราชการ และความสำเร็จของนักเรียน ครูวนิดาอยู่ยืน ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า รวมอายุราชการจนถึงปัจจุบัน สามสิบสี่ ปี ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประวัติการทำงานและการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตำแหน่งครูสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โรงเรียนสตรีประเทืองวิทย์ กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนโคกสำโรงวิทยา จังหวัดลพบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย ปทุมธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนสตรีนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎไทย คติพจน์ในการทำงาน ทุกครั้งต้องวิ่งเข้าหางาน อย่าให้งานวิ่งเข้าหาเรา ครูวิไลพรวงฤทธิ์ ครูชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมอายุราชการจนถึงปัจจุบัน สามสิบเจ็ด ปี ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครูพระนคร ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขานิเทศการศึกษาและพัฒนาหลักสูตร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนอุลิศไพบูลย์ชนูปถัมภ์ จังหวัดชัยนาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบางเมืองเขียนผ่องอนุสรณ์ จังหวัดสมุทรปราการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนโพนิมิตวิทยาคม จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติพจน์ในการทำงาน อนาคตขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน ครูรัชดานินโมด ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ท่านเกิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ยี่สิบเจ็ด รวมอายุราชการจนถึงปัจจุบัน สามสิบหก ปี ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์บัณฑิต คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก จังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนสตรีวิทยาสอง กรุงเทพมหานคร ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย คติพจน์ในการทำงาน ใจเขาใจเราช่วยเหลือพึ่งพากัน บนเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ เหนื่อยเพียงใดยังมุ่งมั่นพร้อมฟันฝ่า ยอมตรากตรำทำงานด้านวิชา หล่อหลอมสร้างปัญญาเยาวชน เวลาเกือบสี่สิบปีที่พ้นผ่าน แสนยาวนานสิ่งประเสริฐบรรเจิดผล ศิษย์หญิงชายพบสุขพ้นทุกทน จุดเริ่มต้นจากครูผู้นำทาง คือเทียนทองส่องประกายเฉิดฉายแสง ทุ่มเทแรงปัญญาพาสร้างสรรค์ ทั้งสี่ท่านผู้เพลิดเพลิวปูแนววาง เป็นแบบอย่างงดงามตามเป็นไป หกสิบปีบรรจบครบเกษียณ วันหมุนเวียนเด่นงามความสดใส อัญเชิญเทพประทานพร สุขกายใจ สู่เส้นชัยอย่างแสนงามความเป็นครู